คนที่มีอาชีพเป็นพรานก็เหมือนคนทั่วๆไปที่มีทั้งดีและร้ายปนเปกันไปตามสังคมต่างๆและยิ่งเป็นคนที่มีบางอย่างเหนือกว่าคนอื่นๆนั้นก็ย่อมเป็นบุคคลอันตรายที่ใครๆก็ไม่อยากจะพบเจอหรือคบหาสมาคมด้วยเช่นเดียวกันกับพรานแดงที่เกิดและเติบโตมาอยู่แต่ในผืนป่าเขาบ้านเรือนก็อยู่ห่างไกลกันแต่ละหลังคาเรือนในสมัยก่อนด้วยความที่ต่างคนก็ต่างดิ้นรนหากินเลี้ยงชีพก็เลยไม่ค่อยจะได้ไปสุงสิงเสวนากับใครแทบทั้งสิ้นยิ่งเกิดและเติบโตอยู่กับป่ากับเขาก็ยิ่งเข้าไปใช้ชีวิตอยู่แต่ในป่ากับเขาเท่านั้นที่เป็นเพื่อนรอบกายหันไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้กับสัตว์ป่า กับบ้านกับเรือนก็จะมีแต่พ่อกับแม่ที่เป็นเพื่อนคุย พี่น้องก็ดันไม่มีเพราะแกเป็นลูกคนเดียวใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับการหากินไปวันๆแบบไม่มีจุดหมายพอเริ่มมีอายุมากขึ้นพ่อแม่ก็แก่เฒ่าลงไปจนทำอะไรไม่ไหวแล้ว ก็เลยมีเพียงแค่แกคนเดียวที่ต้องหาเลี้ยงดู ยิ่งพอพ่อแม่แก่เฒ่าและล้มตายจากไปชีวิตของแกก็ยิ่งเคว้งคว้างเข้าไปอีกมรดกที่พ่อแม่ทิ้งเอาไว้ให้ก็ไม่มีมีเพียงแค่สอนให้เอาชีวิตรอดเท่านั้นกับปืนที่เอาไว้ใช้ล่าสัตว์ป่าและอีกอย่างที่พ่อถ่ายทอดให้นอกจากการใช้อาวุธนั่นก็คือวิชาอาคมต่างๆที่พรานส่วนใหญ่ทุกคนก็ต้องมีกันไว้อยู่แล้วแต่จะเป็นอาคมที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ที่จะต้องใช้ยามเมื่ออยู่ในป่านอกจากชีวิตที่เปลี่ยวเหงาไร้เพื่อนฝูงแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เมื่อเจอพรานหรือชาวบ้านที่พากันเข้าไปหากินอยู่ในป่าซึ่งเป็นผืนป่าอันกว้างใหญ่ผืนเดียวกันนั่นเองก็ไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์หรือเสวนาพูดคุยกับใครทั้งสิ้นด้วยความเคยชินที่ต้องอยู่และเติบโตมาเพียงลำพังกับพ่อและแม่และโดยความที่พรานแดงนั้นมีฝีมือในเรื่องการล่าสัตว์รวมทั้งวิชาอาคมที่คิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าใครเพราะไม่เคยมีใครมาเทียบได้ก็เลยยิ่งไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตาแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นพรานรุ่นพ่อรุ่นพี่ที่เคยพบเจอกันอยู่ในป่าและมักจะชอบกลั่นแกล้งชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่เข้าไปในป่าให้เกิดอาการหวาดกลัวด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่คิดว่าจะเป็นสัตว์ร้ายคอยดักซุ่มคอยดักทำร้ายจนพากันหนีออกจากป่าไม่กล้าเข้าไปในป่าบริเวณนั้นอีกซึ่งเป็นถิ่นของพรานแดงนั่นเองแต่กระนั้นการกระทำของพรานแดงก็ไม่เคยมีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของคนหรือว่าสัตว์ป่าหรือสัตว์ร้ายอย่างที่คิดแต่อย่างใดเมื่อไม่มีใครเข้ามาละเกะละกะสายตาก็ยิ่งทำให้พรานแดงก็ยิ้มยิ้มย่องเพราะความที่ชอบอยู่อย่างโดดเดี่ยวและไม่สนใจใครอยู่แล้วหนักเข้าก็เริ่มเหิมเกริมดักลอบทำร้ายพรานที่หลงเข้าไปในถิ่นของตนเองเพราะคิดว่าผืนป่าแถบนั้นตนเองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ห้ามไม่ให้ใครผู้ใดเข้ามาเหยียบย่ำโดยเด็ดขาดก็เลยมีพรานถูกลอบยิงบาดเจ็บไปหลายรายบางรายก็หายตัวไปอย่างสาบสูญด้วยฝีมือของพรานแดง ยิ่งมีคนตายพรานแดงก็ยิ่งมีความเถื่อนโหดเหี้ยมมากขึ้นเพราะเคยอยู่แต่ในป่าก็เลยไม่รู้จักกฎบ้านกฎเมืองว่าไปถึงไหนต่อไหนแล้วแม้กระนั้นก็ไม่เคยโผล่ออกมาให้ใครได้เห็นว่าเป็นฝีมือของใครด้วยความขลาดเขลาที่ยังมีอยู่ในตัวแม้จะแฝงไปด้วยจิตใจที่อำมหิตบางครั้งก็ยังเคยถูกพรานที่มีวิชาอาคมเช่นกันส่งสัตว์อาคมของตนออกไปตามล่าเพราะหาตัวคนที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไม่เจอ แต่พรานแดงก็สามารถที่จะจัดการกับสัตว์อาคมพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย ก็เลยไม่มีใครรู้และจัดการกับพรานแดงได้แม้แต่คนเดียววิธีที่พรานแดงใช้จัดการกับสัตว์อาคมพวกนั้นก็คือแกได้ใช้อาคมเสือสมิงเปลี่ยนร่างของตนเองให้เป็นเสือ ถึงจัดการกับสัตว์อาคมที่มีความเข้มขลังไม่แพ้กันได้ ลำพังกระสุนปืนที่แม้จะลงอาคมก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้ก็เลยมีวิธีเดียวเท่านั้นที่พ่อได้ถ่ายทอดเอาไว้ให้ก่อนตายทั้งที่ก่อนหน้านั้นคิดว่าคงจะไม่มีใครมาต่อกรกับตนเองได้อยู่แล้วก็เลยไม่คิดที่จะนำเอาวิชาแบบนี้มาใช้แต่สุดท้ายก็ต้องทำเพื่อป้องกันตัวเองจนเมื่อใช้บ่อยๆเข้าก็มีความชำนาญจนเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนจิตใจของพรานแดงให้มีความฮึกเหิมไม่เกรงกลัวใครไปด้วยถึงได้แสดงตัวออกมาว่าไม่ชอบให้ใครเข้าไปในถิ่นของตนเองอย่างเด็ดขาดถึงได้รู้ว่าเป็นฝีมือของพรานแดงในที่สุดที่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวและตายไปด้วยจนไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าแถบนั้นจะมีก็แต่พรานที่เก่งกล้าเท่านั้นแต่ก็ต้องพากันหนีกระเจิงทุกครั้งไปเพราะว่าทำอะไรพรานแดงไม่ได้เมื่อถูกอาคมเสือสมิงเข้าครอบงำเพราะเกิดจากการที่ต้องใช้บ่อยๆเข้าพรานแดงก็มีจิตใจที่ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ร้ายนอกจากฆ่าแล้วไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ป่าเป็นต้องกินเนื้อหนังสดๆของเหยื่อทุกครั้ง จนสุดท้ายก็ควบคุมจิตใจของตนเองไม่ได้กลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไปในที่สุดใช้ชีวิตอยู่ในคราบของไอ้ลายพาดกรตลอดเวลามากกว่าจะคืนร่างกลับมาเป็นคนตามเดิมก็เลยกลายเป็นว่าในป่าแถบนั้นมีไอ้ลายเสือสมิงหลบซ่อนอยู่ พรานแดงในร่างเสือสมิง หาหลบนอนอยู่ตามสมทุมพุ่มไม้ไปทั่วบริเวณไหนก็ได้ตามที่อยากจะหมอบอยากจะนอนตามสัญชาตญาณแบบสัตว์ป่า รอให้ชาวบ้านหรือพรานรวมแม้กระทั่งสัตว์ป่าเข้าไปเป็นเหยื่อ ไม่เว้นแม้กระทั่งพรานที่ตั้งใจจะเข้าไปตามล่าเสือสมิง เพราะต่างก็รู้กันดีว่าเสือสมิงนั่นก็คือพรานแดงแต่ยังไม่มีใครสามารถที่จะจัดการได้แม้แต่คนเดียวแต่ก็ยังมีพรานที่คิดว่าตนเองสามารถที่จะฆ่าเสือสมิงนั่นได้ เข้าไปไม่เคยว่างเว้นแต่สุดท้ายก็มีทั้งที่ตายและหนีสมสารกลับไปในที่สุดยิ่งเมื่อเสือสมิงมันกินคนเข้าไปมากก็ยิ่งทำให้มันแก่กล้ามากยิ่งขึ้นกระทั่งกระสุนปืนลงอาคมหรือแม้แต่สัตว์อาคมต่างๆก็ทำอะไรมันไม่ได้ความที่มันจะกลับคืนมาเป็นคนอีกครั้งนั้นมันจบสิ้นลงไปแล้วพลานที่ไม่เคยเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเข้าไปในป่าแถบนั้นเลยก็มีอย่างเช่นกับพลานเม่นแม้แกจะอาศัยหากินอยู่ไม่ไกลจากผืนป่าบริเวณนั้นมากนักสุดท้ายแกก็อดรนทนไม่ได้เพราะได้ยินข่าวไม่เว้นแต่ละวันเกี่ยวกับเสือสมิงที่มันฆ่าคนตายไปเรื่อยๆโดยไม่มีใครจัดการมันได้ จึงได้เดินเท้าเข้าป่าเลยเข้าไปในถิ่นของพลานแดงเข้าในวันหนึ่ง ด้วยความที่ต่างก็รู้กันว่า มันมีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างชุกชุมอยู่แล้ว แกก็เลยเจอเข้ากับควายป่าตัวหนึ่งที่มีลักษณะเป็นควายเผือกตามลักษณะพิเศษในด้านไสยศาสตร์มาตั้งแต่โบราณไม่ว่าอะไรที่เผือกมันมักจะมีความพิเศษอยู่ในตัวเสมอจึงเกิดความคิดที่จะไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงมากนักเพราะแม้ว่าแกเองจะมีวิชาอาคมอยู่พอตัวแต่ก็รู้มาว่าพลานที่เข้าไปตายต่างก็เก่งกล้าวิชาอาคมไม่แพ้กัน จึงได้หาที่มัดห้างขึ้นในบริเวณที่เข้าไปถึงแถบนั้นเองเพื่อทำพิธีปลุกเสกควายป่าตัวเป็นๆขึ้นมาด้วยอาคมขลัง ผูกจิตครอบไว้ด้วยอาคมเป็นครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยมีการใช้อาคมปลุกเสกสัตว์ตัวเป็นๆมาก่อนที่ผ่านมาล้วนแต่เคยปลุกเสกแต่หุ่นปั้นขี้ผึ้งหรือไม่ก็ดินป่าช้าเสียมากกว่าแต่แม้ว่าจะเป็นสัตว์ป่าตัวเป็นๆก็สำเร็จไปได้โดยดีตามที่ใจหวัง เมื่อควายเผือกกลายเป็นสัตว์จอมอาคมด้วยจิตที่ผูกเอาไว้ด้วยแล้วมันก็เหมือนว่าเป็นตัวแทนของพลานเม่นนั่นเองไม่ว่ามันจะรู้สึกหรือว่าเห็นอะไรพลานเม่นก็จะรับรู้ไปด้วย พุ่งกระโจนเข้าไปในป่าซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของพลานแดงที่กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วนั่นเอง เมื่อเข้าไปถึงก็ไม่ต้องไปตามหาเป้าหมายให้เสียเวลาเพราะเหมือนว่าสัญชาตญาณนักล่าอย่างเสือสมิงจะมีจมูกที่ไวกว่ามันพุ่งกระโจนเข้ามาขวางหน้าเอาไว้ก่อนจะใช้กรงเล็บตะปบและฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอของเหยื่ออย่างชำนาญแต่ทว่ามันไม่ได้ระคายผิวของควายเผือกแม้แต่น้อย ด้วยเร็วแรงตามธรรมชาติบวกกับอาคมขลังของพลานเม่นก็สามารถสะบัดจนสุดแรงและเขาอันแหลมคมก็ทิ่มเข้าที่หน้าท้องของเสือสมิงนั่นจนกระเด็นออกไป ล่างให้ลายพาดก่อนเกลือกกลิ้งลงไปนอนกับพื้นอย่างสิ้นท่าแม้ว่าจะไม่ได้สร้างร่องรอยบาดแผลอะไรให้กับมันแต่นั่นก็ยิ่งทำให้มันโมโหร้องคำรามลั่น ลุกขึ้นกระโจนเข้าใส่ควายเผือกอีกครั้งสัตว์อาคมทั้งสองเข้าห้ามหันกันด้วยพละกำลังจากแรงอาถรรพ์ และเกิดขึ้นมาจากอาคมด้วยกันทั้งคู่อย่างเอาเป็นเอาตายไม่มีใครยอมใคร ใครๆก็ต่างคิดว่าคงจะไม่มีใครสามารถที่จะฆ่าพลานแดงได้ ยิ่งพรานแดงได้กลายเป็นเสือสมิงอย่างเต็มตัวแล้วเพราะกินคนเข้าไปหลายคนก็ยิ่งทำให้มันมีฤทธิ์มากขึ้นแต่เมื่อมันมาเจอกับควายเผือกที่ถูกครอบเอาไว้ด้วยจิตและอาคมขลัง มันกลับทำอะไรควายเผือกอาคมไม่ได้แม้แต่น้อย พุ่งเข้าใส่กี่ครั้งก็ต้องถูกเขาอันแหลมคมและทรงพลังสะบัดทิ่มแทงกระเด็นออกไปทุกคราวผ่านไป10 กว่านาทีถึงได้รู้ว่าใครเหนือกว่าใครพรานแดงในร่างเสือสมิงกับลุกกระโจนพรวดพราดหนีไปเสียดื้อๆแต่ควายเผือกนั่นก็วิ่งกระโจนไล่ตามไปติดๆจนเสือสมิงนั่นมันพุ่งเข้าไปในเรือนของพรานแดงที่อยู่กลางป่าอย่างโดดเดี่ยว ควายเผือกก็พุ่งชนขวิดทุกอย่างที่ขวางหน้าจนพังระเนระนาด ด้วยพละกำลังที่ผิดธรรมชาติที่เกิดจากอาคม เรือนที่เก่าซอมซ่อของพรานแดงก็พังลาบลงมากองกับพื้นพร้อมกับร่างของเสือสมิงที่นอนหมอบเกลือกกลิ้งอยู่ในกองเศษไม้ไม่ต่างอะไรกันกับแมวตัวหนึ่งที่สิ้นฤทธิ์ เลือดสดๆทะลักออกมาจากปากและจมูกพยายามกระเสือกกระสนจะลุกหนีแต่ก็ลุกไปไหนไม่ไหวสุดท้ายร่างของมันก็กลับคืนเป็นร่างของพรานแดงดังเดิมแต่คงจะไม่ใช่พรานแดงคนเดิมอีกต่อไปเพราะแม้จะสิ้นฤทธิ์แต่ก็ยังเห็นว่ายังแยกเขี้ยวขู่คำรามอยู่ไม่หยุดแม้ว่าร่างนั้นจะเป็นคนแต่ทั้งดวงตาและคมเขี้ยวรวมทั้งกรงเล็บทั้งหมดที่ยังเหลือให้เห็นว่าพรานแดงนั้นเป็นเสือสมิงจริงๆคลานออกจากกองไม้ออกไปด้านหลังเรือนที่พังลงมาท่ามกลางสายตาของควายเผือกและการรับรู้ของพรานเม่นด้วย ว่ามันคงจะใกล้ตายถึงไม่พุ่งเข้าไปซ้ำ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พรานแดงคลานออกไปพ้นจากกองไม้ก็ฟุบขาดใจตายตาเหลือกถลนอยู่ตรงนั้น ควายเผือกถึงได้เดินจากไปและหายเข้าป่าลึกไปในที่สุดไม่มีโอกาสที่ใครจะได้พบเห็นควายเผือกนั่นอีกมีพรานที่ได้ยินเสียงการต่อสู้ดังลั่นป่าได้เข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้รู้ว่าพรานแดงถูกฆ่าตายไปแล้วแม้จะไม่มีบาดแผลแต่ก็เขียวช้ำไปทั้งล่างภายในคงจะบอบช้ำอย่างหนักแต่ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครจึงได้รีบจัดการเผาร่างนั้นพร้อมกับเศษซากกองไม้ที่พังลงมาจนสิ้นคงจะมีเพียงแค่พรานเม่นเท่านั้นที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่แกก็ไม่เคยเล่าให้ใครได้ฟังแม้แต่คนเดียวนอกจากลูกหลานของตนเอง จนแกตายไปชาวบ้านรุ่นหลังๆถึงได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากปากของลูกหลานของพรานเม่นเองที่ยังอาศัยอยู่ในละแวกนั้นแม้ว่าปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงไปมากจนมีความเจริญครอบคลุมพื้นที่ไปหมดแล้ว